สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การบริหารงานของนายเสรีตุ้มอ่อน ศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี และการกำกับควบคุมดูแลโดยนางสาวนุสลาวัลย์ คณานิธนกิจ รองศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ขับเคลื่อนภารกิจภายใต้แนวคิด ยึดหลักธรรมาภิบาล ทำงานมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีจิตบริการ เชี่ยวชาญในหน้าที่ ใช้เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพ ขอบข่ายภารกิจงานและผลการดำเนินงานกลุ่มนโยบายและแผนประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 งานข้อมูลสารสนเทศ 1. ดำเนินการสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ในกรณีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครบวาระการดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2566 2. จัดประชุมคณะกรรมการบริหารข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อวางแผนและกำหนดแนวทางขอบเขตการจัดเก็บรวบรวมข้อมูล ประกอบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ปีการศึกษา 2567 3. จัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ผ่านเว็บไซต์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการบริหารจัดการศึกษา และใช้ประโยชน์ในส่วนที่เกี่ยวข้อง 4. ตรวจสอบข้อมูลนักเรียนซ้ำซ้อน ผ่านระบบศูนย์บริการแลกเปลี่ยนข้อมูลการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ กลุ่มนโยบายและแผนได้ดำเนินการแจ้งหน่วยงานการศึกษาทุกสังกัดในจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการตรวจสอบข้อมูล และรายงานผลให้สำนักงานปลัดกระทรวงทราบภายในเวลาที่กำหนดดังนี้ ภาคเรียนที่ 2/2566 ภายในเดือนมกราคม 2567 โดยตรวจสอบข้อมูลนักเรียนซ้ำซ้อนจำนวน 5,145 ราย พบว่าเรียนปกติจำนวน 3,514 ราย พักการเรียนจำนวน 26 ราย และไม่พบตัวเนื่องจากสาเหตุต่างๆจำนวน 1,605 ราย ภาคเรียนที่ 1/2567 ภายในเดือนสิงหาคม 2567 โดยตรวจสอบข้อมูลนักเรียนซ้ำซ้อนจำนวน 8,209 ราย พบว่าเรียนปกติจำนวน 5,341 ราย พักการเรียนและเป็นนักเรียนโครงการจำนวน 31 ราย และไม่พบตัวเนื่องจากสาเหตุต่างๆจำนวน 2,837 ราย งานนโยบายและแผน 1. จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา พ.ศ. 2566 ถึง 2570 จังหวัดอุบลราชธานี ฉบับทบทวน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 และแผนปฏิบัติการด้านการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จังหวัดอุบลราชธานี 2. จัดประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา พ.ศ. 2566 ถึง 2570 จังหวัดอุบลราชธานี ฉบับทบทวน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2568 และแผนปฏิบัติการด้านการศึกษาประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 เพื่อทบทวนและจัดทำร่างแผนพัฒนาการศึกษาเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ณ โรงแรมบ้านสวนคุณตากอล์ฟแอนด์รีสอร์ท 3. จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี 4. นำเข้าข้อมูลโครงการและรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการผ่านระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ eMenSCR 5. ขอความเห็นชอบแผนปฏิบัติการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 ถึงเขต 5 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ 6. ประสานการจัดทำข้อเสนอโครงการเพื่อขับเคลื่อนการบรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการและได้รับการอนุมัติโครงการเพื่อบรรจุในแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการจำนวน1โครงการคือโครงการเสริมสร้างศักยภาพและสมรรถนะครูด้านการจัดเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ 21 7. ประสานแผนงานโครงการเสนอจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อบรรจุในแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน1โครงการได้แก่โครงการเสริมสมรรถนะประชากรวัยเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่ขาดโอกาสสู่ทางเลือกอาชีพใหม่ในศตวรรษที่ 21 งานวิเคราะห์งบประมาณจัดตั้งและเสนอของงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 งบลงทุนค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างและงบดำเนินงานดังนี้งบลงทุนค่าครุภัณฑ์ได้รับการพิจารณาจัดสรรรายการเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพร้อมชุดโปรแกรมระบบปฏิบัติการจำนวน2ชุดงบประมาณจำนวน 46,400 บาท งบลงทุนค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างได้รับการพิจารณาจัดสรรรายการค่าปรับปรุงอาคารสำนักงานงบประมาณจำนวน 1,341,100 บาท จัดตั้งและเสนอของงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ดังนี้ รายการค่าเช่าบ้านดำเนินการผ่านระบบเสนอขอจัดตั้งงบประมาณของสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์สำหรับบุคลากรสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน37รายค่าสาธารณูปโภคงบดำเนินงานรายการอื่นๆจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีงานติดตามประเมินและรายงานผล 1. ติดตามและรายงานผลการดำเนินงานตามปฏิทินปฏิบัติราชการประจำปี 2567 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีรายไตรมาสและรายงานผลผ่านระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ eMenSCR 2. รายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ.
2567 ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และรายงานผลการปฏิบัติงานและการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีรายไตรมาส 3. รายงานความคืบหน้าโครงการในแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รายไตรมาส ผ่านระบบติดตามและประเมินผล MES 4. จัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2567 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 35 โครงการ 5. รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายข้อสั่งการและจุดเน้น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 6. รายงานความก้าวหน้าในการดำเนินการตามข้อสั่งการของรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีในการปฏิบัติราชการในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ติดตามการดำเนินงานการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ 7. จัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษา พ.ศ. 2566 ถึง 2570 จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 งานเลขานุการ อกสจ. ด้านการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ คณะอนุกรรมการด้านยุทธศาสตร์ นโยบายและแผนงาน ในคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี งานเลขานุการ อกสจ. ด้านบริหาร ราชการเชิงยุทธศาสตร์ จัดประชุมคณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ด้านการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์จำนวน2ครั้งได้แก่ ครั้งที่ 2/2566 เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เพื่อพิจารณากลั่นกรองแผนพัฒนาการศึกษา พ.ศ. 2566 ถึง 2570 จังหวัดอุบลราชธานี ฉบับทบทวน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 และนำเสนอคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้ความเห็นชอบในคราวประชุมครั้งที่ 4/2566 เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 ครั้งที่ 1/2567 เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2567 เพื่อพิจารณากลั่นกรองแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตที่ 1 ถึงเขตที่ 5 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ นำเสนอคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้ความเห็นชอบในคราวประชุม ครั้งที่ 4/2567 เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 งานเลขานุการคณะอนุกรรมการด้านยุทธศาสตร์นโยบายและแผนงาน ในคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี จัดทำแผนยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 จัดประชุมพิจารณากลั่นกรองแผนยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ครั้งที่ 1/2567 เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 และนำเสนอคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ในคราวประชุมครั้งที่ 1/2567 เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของสถานศึกษานำร่อง พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาประเด็น โอกาสและการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของเด็กและเยาวชน ในสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ภายใต้โครงการการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ตามพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พ.ศ. 2562 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 เมื่อวันที่ 19-28 สิงหาคม 2567 ณ สถานศึกษาจำนวน 15 แห่ง งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ขับเคลื่อนโครงการ การขับเคลื่อนกลไกการบริหารจัดการศึกษาแบบบูรณาการ และมีส่วนร่วมในระดับพื้นที่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี และสำนักงานศึกษาธิการภาค 14 เป็นเจ้าภาพในการรวบรวมวิเคราะห์ และทบทวนการออกแบบโครงสร้างเชิงบริหารจัดการของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ณ สำนักงานศึกษาธิการภาค 14 และได้เข้าร่วมการประชุมคณะทำงาน ตรวจสอบ และสรุปผลการออกแบบโครงสร้างเชิงบริหารจัดการของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ณ โรงแรมเดอะพาลาโซ กรุงเทพมหานคร จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนกลไกการบริหาร และการจัดการศึกษาแบบบูรณาการ และมีส่วนร่วมในระดับพื้นที่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2567 ณ ห้องประชุมบัวแก้ว โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี โดยเชิญประชุมผู้แทนของคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจระดับพื้นที่ ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี คณะกรรมการที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการจำนวน 15 คณะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมความคิดเห็น อภิปรายเพื่อกำหนดกรอบทิศทาง ข้อคิด ข้อเสนอแนะในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องตามบริบทของพื้นที่ และวิเคราะห์ประเด็นปัญหาความท้าทายในพื้นที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษาแบบบูรณาการและการมีส่วนร่วมในพื้นที่ จากความสำเร็จในการดำเนินงานของกลุ่มนโยบายและแผนดังกล่าว ล้วนได้รับการสนับสนุนและการมีส่วนร่วมของทีมบริหาร บุคลากร หน่วยงานทางการศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน รวมถึงองค์คณะต่างๆ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการขับเคลื่อนภารกิจให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเราทุกคนต่างร่วมกันสร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพ มีวิธีปฏิบัติงานที่ดี ด้วยความเป็นมืออาชีพ และประสานความร่วมมืออย่างกัลยาณมิตร เพื่อนำพาสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี สู่การเป็นองค์กรคุณภาพต่อไป